สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สาวมิงสิมาอัปเดตการสร้างบ้านเฮาว่าคืบหน้าไปฮอดขั้นใดแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สามของการก่อ อ้ายเพิ่นก็ได้ก่อกับหมู่เพิ่นพี่น้อง สาวมิงก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งนำกันว่าฮอดขั้นใดแล้วเนาะ
คือคือบ่ตอกยาวแต่กัน
ตอนนี้ก็ได้
คือบ่ตอกยาว
ก่อฝาแล้วแล้วก็เทคานเอ็นแล้วก็ตั้งวงกบของเอี้ยม เข้าไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
ต่ำๆจังหมดเลย ไว้เห็ดยาวนะคุณแล้วนะคือคนเก่าเราเห็นแล้วเด้
สบายดีบ่กุ้ง
สบายดีพี่น้อง กะมาลุยกันต่อพี่น้องก็เป็นวันที่สามของการก่อผาบ้านพี่น้องก่อผางานก็คือวันนี้
คืบหน้าไปได้หลายเติบ
วงกบ เอามาส่วนหนึ่งเลยพี่น้อง กะยังยังอีก วงกบใหญ่หน้าบ้าน
วงกบใหญ่หน้าบ้านเนาะ
ยังเฮ็ดอยู่ น่าจะเป็นมือมือมืออื่นมือฮื้อแล้ว แต่ว่าอันนี้มันแล้วก่อนเฮาก็อามาก่อนพี่น้องอามาแล้วก็ต่อต่อเฮ็ดไปนำจึงบ่เสียเวลาเฮา
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วพี่น้องงาม
เริ่มเริ่มงาน
เริ่มงามแล้ว มื้อนี้ก็กะว่าพาเบื้องนี้ก็คือสิแล้ว เป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้ว ก็คืบหน้าไปหลายเด้อจ้าป้าฮักทางเยอรมัน
ตั้ง
กับพี่เป็นจั่งใดอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่จ้าอยู่ทางพุ่น แล้วก็แม่ฮักหลายๆท่านแล้วก็ เอฟ ซี ซุผู้ซุคนเป็นจั่งใดอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่ มีหยังก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกัน
โอเค โอเค แต่บอกตกลง
สบายดีไอ้สุก
สบายดี
สบายดีเด็ก
สบายดี
ๆ เด็กๆ มีแต่ผู้หัวโลน
สบายดีๆนกนกมือแน่
สบายดีองค์เพลง
มีแต่เจ้าน้อยหัวโลน
สบายดี
หลานชายหลานชายพี่น้อง
หลานชาย
เป็นมาลิ่นน้ำแล้วก็มาจับมาจับนี่ซอยแต่ละมือกัน
มาซอย
ซอยซอยกันพี่น้อง
แล้วก็มาป่วนนำ
ซอยซอยป่วน
มาเกะกะ
ว้าวซอยป่วน
มาเกะกะทางเดิน
เสื้อเขียวซอยป่วน
แล้วเว้าหยอกแล้วมาซอย ซอยอ้าย จับหันจับนี่
มาคลองแข่ง <laughs> ลงได้
นี่ก็ได้มาปูนไว้
แล้วเล่นน่ะ
<laughs> อากาศดีเลยรู้สึกว่าท้องฟ้าแจ่มใส
เดี๋ยวพี่น้อง พาพี่น้อง
เบิ่งวงกบนำกัน นี่จะเป็นวงกบป่องเอี่ยม
นี่คือวงกบพวกเยี่ยม
หน้าบ้าน
หน้าบ้านใส่เบิร์ดอะไรสามปองเออ
เนาะ งามพี่น้องใส่
สองเมตร
สามปอง
เป็นเมตรเมตรสี่สิบปลายเกือบพอเมตรห้าสิบเป็นจะได้พี่น้อง
งามอยู่บ่พี่น้อง
ใหญ่คักนะ
เฮาเฮาบ่ได้ใส่เป็นแหวนเด้อพี่น้องใส่เป็นบานไม้เนาะ
ใส่เป็นบานไม้
เพราะแถวบ้านนอกบ้านนาเฮานี่ก็ใส่แว่นก็ย้านแหน่พี่น้องใส่เป็นไม้เอาจั่งปลอดภัย
ลองไว้ก่อน
นี่ย้านเวลาเด็กน้อยแกล้งก้อนหินใส่ก็ย้านแตกแล้วเนาะเฮ้ย
เป็นสามบานงามเนาะงามอยู่เนาะ
สามบาน งาม
ใหญ่คักอยู่
ไม้ก็งามบัดแล้วทาสีใส่ให้งามก็จะเป็นวงกบห้องนอนแม่นบ่เฮ้ย
อันนี้เป็นวงกบห้องนอน
ทางหลุมมันนะสองอัน
ก็ยังบ่พอหนึ่งไม้เฮามันบ่พอคือไม้มันมันมีบางอันที่มันตกแบบแล้วก็เลยปะไว้บ่ได้ใช้ว่าสิซื้อมาใส่ทางทางอันอันนึงวงกบนี่แหละบานประตูใหญ่ทางหลัง
ซื้อก็บ่หลายเนาะ
ก็มันบ่แพงดอกบานประตูมีแต่ตอนนี้ก็เฮาท่าแต่บานประตูใหญ่หน้าบ้านนั่นแหละพี่น้องก็คือเพิ่นยังเฮ็ดเพิ่นยังใส่ปะโนก็ถามเพิ่นมื้อเช้านี้เพิ่นว่ามื้อฮื้อน่าสิแล้วแต่ว่าถ้าบ่บ่กุ้มคิดนี่ก็น่าจะเป็นมื้ออื่นนี่แหละแล้วแต่ว่าเพิ่นว่าเผื่อไว้คืออันนี้ก็เพิ่นว่าเผื่อเพิ่นเอาอาทิตย์ปลายแล้วแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดแท้ๆห้าหกมื้อที่หกเข้ามาเนาะหกมื้อแล้ว
เราก็เฮ็ดไวเติบแล้วก็
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดเผื่อเพิ่นเว้าเผื่อไว้
ฝีมือเพิ่นก็งามเลยพี่น้องเฮ็ดงามละเอียดงามคัก
พาพี่น้องเบิ่งแล้วว่าเพิ่นเยี่ยมจังได๋
เบิ่งแล้วเดี๋ยวสิเลาะเบิ่งอีกรอบหนึ่งก็พอดีพี่น้องเพื่อเราก่อ
อันนี้คือ
วงกบปองอปองเอี่ยม
วงกบ
วงกบปองเอี่ยม
เยี่ยมอันนี้ เมตรสามสิบปลาย
สามสิบปลายนี่เฮือนเบากุ้งสูงพี่น้องก็ต้องใส่ให้มันสมส่วนพอดีเนาะพอสิใส่น้อยก็มันก็จะบ่งามพี่น้องใส่พอดีพอดีเฮือนให้มันสูงสูงเติบ
วงกบก็มันมีบางแบบไม้ร่อนพี่น้องคือให้เขาไปเอาไม้ตายนะไม้มันร่อนเด้เฮาบ่ได้เอาไม้เป็นเพราะคันไม้เป็นนี่มันสิเด้งแต่ว่าเราเอาไม้ตายมามันก็มีบางอันที่มันอยากแบบมันอยากดำๆก็บ่เป็นหยังเฮาสิไปขัดแล้วก็ขัดขี้เกียจแล้วก็ทาสีเข้าไปมันก็โอเคแล้วพี่น้อง
งาม
<laughs> แล้วก็แล้วเมื่อเพิ่นแล้วเฮาสิอันนั้นเอายาน้ำยากันปลวก
ยากันปวกทาบ่
แต่ว่าแล้วเพิ่นแล้วจึงใช้
ทากันปวกกันปวกกินไหมพี่น้องด้านนี้ก็เพิ่นก็ก่อขึ้นแล้วแล้วก็ยังแต่เทคานเอ็นด้านนี้ก็ก่อขึ้นแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งเบากุ้งเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้อง แดดหากะบด มื้อนี้รู้สึกว่าแดดแดด บ่มีลมเลย สังเกตเบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง แบบแจ่มใสคักขนาดเลยนะ เจ้าเฮ็ดหยังบ่กุ้ง
นี่เฮ็ดเฮือน เฮ็ดเฮือนไว้ให้ใด
ได้น้ำเขาบ่ มันแดดเนาะ
ญาติเพิ่นแดดจะได้เพิ่นเสียงอแงก็เลยเฮ็ดเฮือนให้เพิ่นซะ
แม่นอยู่เฮ็ดไว้มันจังแบบ พอหลายฟ้าหลายปีมันก็ดอกหั้นนะ
ซื้อ ก็บ่ได้เฮ็ดกว้างเฮ็ดพอดีพอได้บังแดดบังลมแล้วก็เอาเก็บสายฟงสายไฟเฮาสิต่อสวิตช์มาแล้วก็ปิดเปิดอยู่แล้วเฮ็ดประตูนะสิแม่นเนาะ
แม่นแม่น
ใส่ไฟหรือว่าด้านข้างเฮ็ดประตูด้านข้างด้านหน้าไปแล้วเนาะ เฮ็ดประตูด้านนี้
ด้านใดก็ได้
นี่ก็เฮ็ดเป็นคือคือทรงโมเดิร์นคือกันนั่นแหละพี่น้อง <laughs> เด็กประมาณนี้
ส่งโมเดลเลยบ่
สังกะสีซื้อมา เอาโตสิบสองฟุตแล้วก็มาตัดครึ่งพอดีเลย แผ่นหนึ่งสิบสองฟุตแล้วก็ตัดครึ่ง
แม่นอยู่เวลาแบบ
แล้วก็ แล้วก็สิเฮ็ดแป้นใส่ประมาณนี้
เฮ็ดแป้น
บนไว้ใส่พื้นใส่ไฟเด้
อืม
ไว้เฮ็ดบนสวิตช์สวิตช์ส่วนนี้ก็เฮาก็ปะไว้แล้วก็แอมแอมแอมผาเหมือนอ้อมเลย
จ้ะ
เอาไว้บังแดดบังฝนบังลมนะมันก็สิยืนอายุการใช้งานให้มันอยู่นำเฮาได้หลายปีกว่าเก่า
แม่นแม่น แม่นอยู่ คันเราปะให้มันตากแดดตากง่ายอิหยังหลายปีมันก็บ่ทนพี่น้อง
คือแหละ คือ คันเราเฮ็ดแล้วก็ท้อแท้แต่ก็พออันนั้นเฮาแล้วเวียกเฮาก็สิเกี่ยวๆๆเขาเก็บไว้นี่ เนาะ
อืมจ้ะ
เก็บไว้แล้วก็เก็บเข้าไว้นี่นะพวกท่อพวกหยังแต่ว่าช่วงนี้มันบ่มีเฮาก็ปล่อยไปสิก่อน
แม่น
คืออันนี้ อยากตากแดดให้มันก่อนตากแดดให้มันตายแล้วมันสิแข็งให้เพิ่นว่ามันอ่อนมันจะทบใช่ไหมเนาะ ท่อ
มันอยากอื้อพอทบเวลาเปล่งน้ำแล้วมันสิบ่ออก
ท่อใส่ เดี๋ยวบ่กุ้งสิพือตากแดดไว้ก่อนให้มันพอมันถึกแดดจัก สองสาม มื้อแล้วมันก็สิอยู่โตให้มันสิแข็ง
จักหน่อยเราจั่งไปซื้อสังกะสีเนาะ
สังกะสีบ่มื้อนี้ยังบ่ทันเนาะมื้อนี้เป็นมื้ออื่นก็ได้
ซื้อได้บ่ บ่ทันบ่ เป็นมื้อเนาะซะ
เอาคำคำก่อนนะ
รู้สึกว่ามันแดดพี่น้องนี่ก็หางก็อันตอกไม้ตอกหยังแล้วก็
หากะว่างนี่แล้ว
พากันขุด พังอันลักไว้พี่น้องมันแดด
ก็มาเบิ่งน้ำสร้างแล้วพี่น้องก็เบิ่งน้ำลุง
หาก็พักผ่อนกินข้าวกินน้ำ
แล้วก็ ก็เลยว่างๆก็เลยมาเฮ็ดอันนี้กับสามีเฮ็ดเรือน ให้ใดเอาไว้อยู่เก็บเครื่องเก็บของแล้วก็มันก็ ป้องกันหลายอย่างเนาะ บังแดดบังลม
แม่นคือ
แต่เบิ่งพี่น้องความคืบหน้าของบ้านเฮาก็ ถือว่าไปได้หลายเติบ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ บ่เกินอาทิตย์หนึ่งนี่น่าสิ แล้วคันบ่แล้วก็เหลือบ่หลาย ใช่ไหม
จ้ะ ก็นับว่าสร้างเพิ่นก็เฮ็ดไวอยู่พี่น้อง
เบื้องนี้ก็ขึ้นวงกบแล้วก็สิขึ้นวงกบวางเบื้องนี้เทคานแล้วแล้วก็ขึ้นเบื้องนี้ ส่วนวงกบทางประตูใหญ่ก็ น่าสิเป็นอีก สองสาม มื้อหน้าเพราะว่าวงกบบ่ทันแล้วเขาวงกบแล้วเราก็สิตั้งขึ้นมาถ้าตั้งทางหน้าใส่เดี๋ยวโอ้ยสิน้อยเป็นรูปเป็นร่างมันก็สิงามขึ้นมาแต่ว่าส่ำนี้เราก็เนาะเกินเกินความสามารถเลยไผสิคิดว่าสิได้อันนี้
คิดว่าสิได้อยู่แบบ
บ่กุ้งก็ใส่เอง
เถียงนาน้อยๆ
คิดว่าสิได้แบบ
กับครอบครัว
ส่ำเถียงนาไปๆมาๆแล้วเป็นเรือนหลังบักใหญ่เลย
ก็ขอบคุณแม่ฮัก เอ้ยป้าฮักทางเยอรมันเนาะแล้วก็แม่ฮัก
ขอบคุณป้าแล้วก็ขอบคุณแม่เมขอบคุณแม่
ทุกๆคน แม่นแม่เม แม่แอดแม่ฮักทุกๆคนเนาะ
หลายๆท่านเนาะ แม่ฮักหลายๆท่าน
เพิ่นก็คอยช่วยเหลือครอบครัวบ่กุ้งสามิงอยู่ตลอดขอบคุณเพิ่นหลายๆ
ก็เรือนหลังนี้ก็เนาะได้งบจากป้าแหน่จากแม่แหน่แล้วก็เป็นงบจากเราแหน่เนาะก็เป็นเงินเดือนนี่เราก็ทุ่มใส่คือเห็นแล้วพี่น้องเงินเดือน
แม่น
YouTube แต่ละเดือนนี่ก็ว่าเหลือบ่ก็เหลืออยู่ก็เล็กๆน้อยๆเหลือไว้พอแต่ไว้ซื้ออยู่ซื้อกินให้ลูกให้น้องอนนท์ส่วนที่เหลือส่วนอื่นก็มาทุ่มใส่ทุ่มใส่ <laughs> นะสามี
แม่นก็ขอบคุณ เอฟ ซี เนาะที่บ่ข้ามโฆษณาเบิ่งโฆษณาให้ตลอด
ขอบขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเราคือกัน
ถือว่าเป็นการช่วยเหลือ
<laughs> ขอบคุณหลายๆให้ทุกคน
บ่ข้ามโฆษณาก็ถือว่าได้ช่วยเหลือเนาะ
แม่น <laughs> ให้ทุกคนอยู่ดีมีแรงเจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้าอย่าเจ็บอย่าไข้
ส่วน เอาส่วนชาวบ้านนะบ่กุ้งทุบเด้อพี่น้องเห็นบ่บ่เหลี่ยมบ่กุ้งสิทุบๆเหลี่ยมออกเพราะว่าเวลาเราก่อแล้วมันสิเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเพราะอันนี้ก็บ่กุ้งไปถามช่างเพิ่นพวกช่างเพิ่นนั่นนะเรียนมาสูงๆแล้วเพิ่นมีประสบการณ์คันว่าเราก่ออันนี้ก็ได้แต่ว่าคันทุบเสาแล้วมันสิโอเคกว่าเพราะว่าเวลาเราก่อแล้วมันสิติดเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเวลาเรามันสิบ่แตกมันก็มันก็แล้วแล้วแต่คนมักผู้ลางคนก็มาเห็นอ้าวอะไรกุ้ง
คือทุบเสาติ
เจ้าคือทุบเสาเสางามมันคือทุบเหลี่ยมออกแต่ว่าเพราะว่าเหลี่ยมมันเบื้องทุบมันบ่ได้ใช้เลยพี่น้องเพราะว่ามันทุบแต่เบื้องเฮาสิก่อเด้เบื้องเฮาบ่ได้ก่อเฮาก็บ่ได้ทุบนะทุบอาศัยให้มันแน่นหนามันบ่แตกก็ตามที่คำเพิ่นแนะนำมาหลายอย่างเฮาก็เฮาก็เห็นสมควรนะมันต้องใช้เนาะพอทุบเฮาก็โบกปูนไปแล้วมันก็
<laughs> จ้า เป็นเนื้อเดียวกันมันก็สิแน่นหนาเนาะ
งาม อืม แน่นหนามันบ่แตกเพิ่นว่า
บ่แตก
เพราะว่าเสามันเป็นมันเป็นเสาน้ำมันเด้มันสิบ่อยากอยู่
ก็อย่างที่เห็นพี่น้องกะว่ามื้อนี้พาเบิ่งนี่ก็น่าจะแล้วเพิ่นก็ก่อไว้บ่แล้วบ่
บ่แล้วดอก มื้อนี้เพิ่นสิก่อครับได้ได้ระดับของวงกบนี่เด้
อืมเพิ่นสิก่อฮอดแต่ได้ระดับ
พอทางเทิงก็สิเทคานนะ
วงกบแล้วก็อืมเทคานแม่น
ทางเทิงก็เทคานทับอีกแล้วจึงก่อขึ้นไป
ๆโอ้ยันว่าเพิ่นแบบอยากก่อขึ้นให้มันแล้วเลยบ่
มันมันก็บ่ได้ง่ายเด้ อ๋อบ่แม่นเราต้องเทคาน
อืม
มันจึงได้แน่นหนาและมันก็จึงได้มาตรฐานอืม
ก็สองคนพี่น้องอ้ายสามีแล้วก็หมู่เพิ่นนี่ก็หาก็พักผ่อนกินข้าวแล้วเมื่อกี้นี่ก็มาเฮ็ดงานต่อ
เฮ็ดให้น้องเองเพิ่นเฮ็ดดีเลยพี่น้องเพิ่นเฮ็ดได้มาตรฐานนะ
แม่นเฮ็ดให้มาตรฐานเด้เฮ็ดให้น้อง
หมู่หมู่ลาวก็ไวนะ
เพิ่น แม่นเพิ่นว่าอันอ้ายก็บ่มีอิหยังช่วยน้องก็ช่วยเหือช่วยแรงนี่แหละบ่มีเงินบ่มีคำให้ดอกเพิ่นว่า
เอามือ เอามือเพิ่นมาเฮ็ด
<laughs>
มาฮอดแล้วก็เฮ็ดเลยแล้วบ่กุ้งถามแหน่เอ้าเจ้ามาเฮ็ดนี่เจ้ารู้แล้วบ่ว่าราคาเท่าใดเราสิให้เจ้าเท่าใดบ่ราคาเท่าใดก็อย่าเฮ็ดไปโลดว่ะบัดแล้วจึงว่ากันแล้วว่ะ <laughs> คือคือช่วยกันเนาะแล้วก็หมู่
แม่นช่วยกัน
หมู่เพิ่นมาก็มาฮอดอันนั้นอ้ายลุงแล้วเพิ่นโทรไปว่าว่างบ่เพิ่นก็ว่างอยู่แล้วเวียกพอดีก็เลยมามาฮอดก็เตรียมอุปกรณ์เตรียมฮอตตงฮอตตีเตรียมอุปกรณ์ก่อสร้างมาเลยมาฮอดก็เฮ็ดเลยบ่ได้ถามราคาอีกว่าให้เท่าใดและลุงลุงถามว่าเอ้าเฮ้ยโตมาเฮ็ดนี่โตรู้แล้วบ่ว่าเขาให้เท่าใดอุ๊ยให้เท่าใดก็ให้นะมีงานเฮ็ดแล้วพอเพิ่นว่า
อืม
คือเพิ่นว่ามีงานเฮ็ดแล้วพอนะอันนี้คือคนคือคนหางาน
แม่นบ่ว่าสิน้อยหรือหลายเนาะเพิ่นก็บ่เลือกงานเฮ็ดได้ทุกรูปแบบ
บ่แม่นคนหาเงิน ก็เว้าง่ายๆคือคนคนหางานบ่แม่นคนหาเงิน <laughs> แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดคักเราก็เติมเนาะสมมาพาควรหั้นแหละตาม
แม่นๆ
ตามมาตรฐานคนอื่นจ้างหั้นแหละมันก็ส่ำนั้นแหละเนาะ
จ้ะก็พอดีรถเพิ่นมาส่งดินทรายแล้วก็เป็นเหล็กได้สั่งดินทรายเติมอีกพี่น้องมันหมดแล้วก็สั่งเป็นเหล็กสิบแล้วก็เหล็กหกนำถอกนี่เลยบ่เฮ้ยถอกนี่เลยบ่โอเคเรียบร้อยแล้วแหละพี่น้องเพิ่นก็เอาบิลมาให้เลยจ่ายเงินไปเลย
แต่ทางคานทางรถ
ตกใจเองบ่หกแสนเท่านั้น
บ่จ่ายกูตอนแรก
จ่ายนำเจ้าเลยแหละ
เอา บ่เงินไม่ใช่ บ่ลดบ่
เป๋าเงินบ่ บ่ลดเลยอืมหกแสนสามสิบแปดพันพี่น้อง ดินทรายเหล็ก
บ่มีจะบ่เงินจ่ายเนาะ
<laughs> บ่มีติดหนี้ได้บ่ <laughs>
ใช้อะไรไปลอยมา
ว่า <laughs>
มีเงินทอนบ่
มีเงินทอนบ่
บ่มีเลยถึง
บ่มีบ่
จึงได้จึงว่าให้เอาให้อันไปจ่ายน้ำลาย
อืม
ไปจ่ายเราเองบ่ อ้าวโอเคนะจ่ายเราก็ได้อ่ะ
มันจะต้องออกไปแล้วตัวจ่ายน้ำลายรถ
เออเอาโอเคโอเค
มันจังบ่ยาก
บ่มีเงินทอนพุ่นนะเดี๋ยวออกไปจึงไปจ่ายนะเพิ่นอยู่นอกก็ได้
อ่าบ่เป็นหยังเนาะ อ่าบ่เป็นหยังจักหน่อยเราออกไปจ่ายนำเพิ่นก็ได้
หกแสนสามสิบแปดพันขอบใจได้บ้าง ขอบใจขอบใจ
ขอบใจหลายๆจักหน่อยออกไปจ่ายนำเพิ่นก็ได้ เพิ่นบ่มีเงินทอนเด้อพี่น้อง
ทางนั้นก็ปล่อยให้ สร้างประเทศไปพี่น้อง <laughs> ส่วนบ่กุ้งกับสามีก็มาจัดการทางหลังสบายด
สีบายดีพี่น้อง พากันมาเฮ็ดอันนี้แหละพี่น้อง
นี่พี่น้องงานเฮางานบ่กุ้งกับสามีก็คือ
งานเฮาก็
เฮ็ดเฮือน
เฮือนให้
เฮือนให้ได้
ได้
<laughs> เรียกว่าเฮ็ดเฮือนนั่นแหละพี่น้องว่าง่ายๆคือเฮ็ดเฮือน
แม่นเฮ็ดได้ก็ดีเนาะ
เอาไว้ บังแดดบังฝนแล้วก็เก็บสายฟืนสายไฟเก็บท่อน้ำ
บางหลังเฮือนน่ะบ่เฮ็ดน่ะมันดอกเด้
มันดอก
แต่ละปีไปน่ะ
มันก็อายุการใช้งานมันก็ได้บ่ดน
คือ แม่บางเทื่อมีงัวมีควายแบบเตะไปเลยนะ
แม่นมันแตก
แตกเลยพี่น้องเฮ็ดสิก็ดี
ก็คือ คือเราเฮ็ดคือว่าเนาะ ว่าแบบว่า สิว่าจั่งใดพี่น้อง ก็คือเราเฮ็ดหยังก็จะเฮ็ดให้มันดีเนาะเฮ็ดให้มันใช้ได้โดนๆ
แม่นมันก็ขึ้นอยู่กับรักษามันก็อยู่ได้ดนคันเราบ่รักษาก็ คือว่าแหล้วพี่น้อง
เป็นไดพี่น้องเรือนเราก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วเนาะ เริ่มเป็นตาเบิ่งตาแยงแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs>
ใครอยู่เฮ็ดเวียก อยู่ในร่มบ่แดดพี่น้อง
อยู่ในร่มดีแล้วเราได้หลังคาก่อน
แม่น
ก็ต้องขอขอบคุณป้าหลายๆเด้อ ขอบคุณป้า
ขอบคุณป้าขอบคุณพี่ขอบคุณแม่เม่แม่แอนแล้วก็ แม่ฮักทุกๆคนแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยจ้าขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนที่สนับสนุนเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้
แม่
ครอบครัว บ่าวกุ้งมาตลอด สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ก็บ่าวกุ้งกับสิมิงก็สิได้ไปลุยงานต่อพี่น้อง คลิปใหม่ฟ้าใหม่พบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
นะพี่น้องสบายดีจ้า